คนที่จะอยู่ในตลาดและรวยคือต้องอยู่ให้ครบรอบ cycle ของธุรกิจของวัฏจักรตลาดหุ้น วัฏจักรตลาดทุกอย่าง
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ สถานการณ์ของ set ในเช้าตอนนี้นะครับ ราคาติดลบอยู่
เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอย แนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
8.47 จุดนะครับ set นะครับ set ติดลบนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,484.85 จุดนะครับสำหรับ set นะครับ ตลาด MAI ก็ติดลบเช่นเดียวกันนะครับ0จุดลบอยู่ 0.17 จุดนะครับอยู่ที่ 230.21 จุดนะครับ sideway เล็กน้อย แล้วก็ ถึง sideway down นะครับ ส่วนราคาทองคำก็ติดลบเช่นเดียวกันนะครับ จากที่เมื่อวานขึ้นไป 5,000 ตอนนี้ก็ อยู่ที่ 4,993 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนอื่นๆก็ sideway นะครับ ยังคง สถานการณ์ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจาก Top Impact Gainer นะครับ มาดูว่าหุ้น 5 ตัวแรกนะครับที่น่าสนใจนะครับ ในความนิยมนะครับ ตัวแรกนั้นก็ยังเป็น True นะครับ True วันนี้ราคาขึ้นมาตั้ง 14 บาทแล้วนะครับ จากเดิมที่ เราเคยเล่าแล้วก็แนะนำท่านนะครับ ราคา True ขึ้นมา 44 บาท ราคาบวกขึ้นมา 0.40 สตางค์นะครับ 0.40 สตางค์ มาอยู่ที่ 14.10 บาทนะครับ โดยนะครับถ้าเราดู 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไปแล้ว 24%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไปแล้ว 32%นะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังบวกอยู่ 5.22%นะครับ โดยมี EPS นะครับ ก็มี EPS ที่ 0.15 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.19 นะครับสำหรับ True ไปดูจังหวะ True นะครับจากกราฟนะครับจะเห็นว่าราคาพุ่งกระโดดขึ้นไปอย่าง สูงเลยนะครับ แต่ตอนนี้ set ยังติดลบอยู่นะครับ set ติดลบแต่ว่าราคาของ True นั้นพุ่งกระโดดพุ่งนะครับ เปิดวันนี้เปิดพุ่งขึ้นมานะครับ เปิดพุ่งขึ้นมาแต่ว่าเผอิญว่านะครับเป็นการขายนะครับ แต่เปิดพุ่งขึ้นมาหมายความว่าเขาให้สัญญาณของ การเป็นโดจิหัวคว่ำหรือตะปูหงายหัวขึ้นไปนะครับ เป็นตะปูหงายหัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แต่เขาหลุดกรอบ linear regression นะครับ หลุดกรอบขึ้นไปนี่หมายความว่าอย่างไรครับ มีโอกาสที่จะ sideway ถึง sideway down ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ราคายังคงเข้าเพราะว่า volume ยังคงเข้านะครับ มี volume เข้าสีเขียวนะครับที่ 423.50 million นะครับ แล้วก็ MACD sideway ถึง sideway up ออกด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal นะครับ แต่ว่า RSI ชี้ขึ้นไปบน overbought นะครับ ขึ้นไปที่ ทะลุขึ้นไปที่ 74 จุดนะครับ ขึ้นไปที่ 74 จุดนะครับ ถือว่า over ขึ้นไปนะครับ เจอ overbought ตัวนี้หมายความว่าทางที่ดีท่านควรที่จะ ตั้งขายเอาไว้หรือตั้ง cut loss นะครับ แต่ว่าโอกาสถัดๆไปนั้นของ True นั้นมีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ถ้าเราจะดูก็จะดูจาก time frame week นะครับว่าราคาของ time frame week มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ จากดูจากจังหวะแล้วนะครับ time frame week ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า 15 บาทนี้อาจจะได้เห็นได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 14.20 ใช่ไหมครับสำหรับ True แต่ อนาคตจะไปที่ 15 บาทได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าแนวต้านใกล้สุดเขาอยู่ที่ 15.36 บาทนะครับ แนวต้านใกล้สุดนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ตอนนี้แนวรับของเขาอยู่ที่ แนวรับเขาอยู่ที่ 14.10 นะครับ 14.10 เขาจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ แนวต้าน คือยังไงก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 15 บาทนะครับ จะทำกำไรขึ้นไปที่ 15 บาทนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ True นะครับ แต่ว่าเขาขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับ หมายความว่า โดยปกติแล้วเขาขึ้นไปชน overbought ของ RSI นี่หมายความว่าเขาจะต้อง sideway down ลงมานะครับ แต่จังหวะของเขาก็คือ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดอาจจะย่อลงมาเด้งที่เส้น2รายวันแล้วขึ้นไปที่ 15 บาทถัดไปนะครับ ก็ในอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับ นี่คือ True นะครับ ยังมีโอกาสดีนะครับที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับตัว True นะครับ มาที่ตัวที่ 2 ของวันนี้นั่นก็คือ Delta นะครับ Delta วันนี้บวกขึ้นไป 1 บาทนะครับ อย่าลืมที่เราเคยเรียนในท่านทราบว่าถ้า Delta บวกขึ้นไป 3 บาท นั่นหมายความว่า เซ็ตจะบวกขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ แต่วันนี้เดลต้าบวกขึ้นมาเพียง 1 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 237 บาทนะครับ ราคา 237 บาท แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไป 17% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังบวกอยู่ 9% นะครับ มี PE อยู่ที่ 118.63 เท่านะครับ มีเปอร์เซ็นต์ yield อยู่ที่ 0.25% มี EPS บวกอยู่ 1.99 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลล่าสุดที่ 0.6 นะครับ สำหรับเดลต้า 0.6 นะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ก็บอกว่าราคายังคง sideway พุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาแบบนี้ก็คือจะเห็นว่านะครับ ราคานั้น ขึ้นมาสูงสุดแล้วก็จะกลับลงไปต่ำสุด ขึ้นสูงสุดแล้วก็จะลงไปต่ำสุด อันนี้ก็อยู่ที่แนวมองมุมมองของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดเขาขึ้นมาที่กรอบตรงนี้เจอ Bollinger Band นะครับ กับ Linear Regression สิ่งที่เขาทำคือเขาจะผลักตัวเองลงไปด้านล่าง เด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นจังหวะที่ XD พอดีนะครับ จังหวะ XD พอดีนะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ ใกล้ขึ้นไปสูงสุดก่อนที่จะยุล่วงลงมา เพราะว่า XD นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันก็ประจวบเหมาะกับการขึ้นไปพอดีลงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็จะย่อลงมา แล้วก็เด้งขึ้นไปครับ ก็มองภาพอนาคตเป็นเช่นนี้นะครับตอนนี้ยังคง sideway ออกด้านข้าง ราคาชะลอตัวหน่อยนะครับ มี volume ออกนะครับ เป็น volume สีแดงนะครับ มี volume ที่ 5.94 million แล้วก็ RSI ก็ sideway ไปด้านข้าง MACD sideway ด้านข้างนะครับ และ RSI ขึ้นไปชน overbought ที่ 70 พอดีนะครับ ชนที่ 70 พอดี ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของตัว RSI ที่จะต้องย่อลงมานะครับก็ตามที่ขึ้นไปสูงสุดเขาจะต้องย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จากกลยุทธ์นี้ท่านก็นำไปวางกลยุทธ์ได้นะครับในการเก็งกำไรถัดไปนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 คือ BBL นะครับวันนี้ BBL บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 172 สตางค์หรือ172 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 8%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 5%นะครับ มี PE ที่ 6.67 เท่านะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 5%นะครับ มี EPS ที่ 20.01 04 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ 2 บาท นี่คือ BBL นะครับถือว่าเป็นการทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับ ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นมาดูจากแนวโน้มนะครับ ราคาแนวรับล่าสุด 172 นะครับ จังหวะถัดไปก็จะขึ้นไปชน100อาจจะไปชนแนวต้านที่ 176 นะครับ จากนะครับตอนนี้นะครับ 172 จะขึ้นทำกำไรขึ้นไปที่ 176 นะครับ และจะทำกำไรสูงสุดนะครับ ถ้าอดทนถืออีก 2 วีคไปที่ 185 บาท เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ คลิปนี้เราบอกว่าราคาแนวรับที่ 172 คลิปถัดไป และโอกาสถัดไปมีโอกาสไปที่ 185 บาทนะครับสำหรับ BBL นะครับแม้ว่า volume ล่าสุดจะเป็น volume ออกนะครับเป็น volume ขายนะครับ 12.92 million แล้วก็แต่ว่า MACD เป็นโอกาสขาขึ้น sideway up ขึ้นไป แต่ว่าจังหวะชน overbought พอดีนะครับสำหรับตัว RSI นะครับชน overbought ที่ 7 ที่ 6 ที่ 68 นะครับใกล้จะชน overbought นะครับ แต่หมายความว่าตรงนี้หมายความว่าราคาคง sideway up ขึ้นไปได้อีกยังมี gap ตรงนี้นะครับ gap เล็กๆนะครับ ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ BBL ในช่วงนี้นะครับ ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่ 4 นั่นก็คือ TTB นะครับ TTB วันนี้บวกขึ้นไป 0.04 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่2บาท30 สตางค์นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะทราบว่ามันจะไปที่เท่าไหร่ให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ เราแนะนำว่า TTB ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ เห็นได้จากนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 19% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 15%แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 13%นะครับ PE อยู่ที่ 10.05 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 6.09% มี EPS ที่ 0.22 สตางค์นะครับ นี่คือ TTB นะครับ ไปดูจังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ ราคายังคงทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะทะลุขึ้นไปชนกรอบแนวต้านใกล้สุดที่ 2 2.31 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาชนที่ 2.28 แล้วนะครับ แนวรับที่ 2.28 นะครับ ราคายังคง sideway ด้านข้างนะครับ 2 ยังมีโอกาสที่ sideway ด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป 2.28 แล้วก็จะขึ้นไปที่ 2.3 จะไปที่ 2.331 นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเก็งกำไรต่อไปก็จะไปที่เท่าไหร่ ต้องไปดู time frame week นะครับว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นไปนั้นไปที่เท่าไหร่นะครับ ไปดู time frame week ของเขานะครับ time frame week บอกว่าราคาขึ้นมาถึงจุดสูงสุดได้หรือยังนะครับ ขึ้นมาดูก่อนนะครับ time frame week บอกว่าโอ้พุ่งทะลุขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับที่ 2.30 นะครับ 2.30 นะครับ แต่ว่าเขาจะ XD ในอีก2 week ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ท่านจะเห็นว่าราคาจะค่อยๆ sideway ถึง sideway down ลงมานะครับ โอ้อีกหลาย week อยู่นะครับ ก็อีกประมาณสัก อีกหลายแท่ง นั่นหมายว่าแท่งละ 1 สัปดาห์ก็คืออีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะขาลงของเขานะครับ ก็จะมาเด้งแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ หลาย ๆ ตัวก็ถึงจังหวะที่จะเป็น sideway down ลงมานะครับ แต่ว่า มันจะไม่เสมอไปนะครับ เราต้องดูจังหวะของ set ด้วยนะครับ ถ้า SET down ลงมาเหมือนวันนี้ราคาก็คงจะต้องย่อลงมานะครับ แต่ดูแนวโน้มแล้วนะครับยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป ถ้าเกิดว่าราคายังคง sideway up ขึ้นไปก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ไมาให้ตัวเองติดดอยนั่นเอง ระมัดระวังในการติดดอยนะครับสำหรับตัว TTB นะครับ โดยวันนี้นั้นจังหวะยังคง sideway up ขึ้นไป แม้ว่า volume เป็น volume ขายนะครับ volume ขายส่วนใหญ่ที่ 504.96 million นะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นไป เช่นเดียวกันกับ RSI ขึ้นไปชน overbought ขึ้นไปที่ oversold นะครับ sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ RSI อยู่ที่ 83 จุดนะครับ ถือว่าขึ้นไปใน oversold นะครับ เพราะนั้นยังคง sideway ขึ้นไป ถามว่าเก็งกำไรได้หรือเปล่าต้องตั้ง cut loss นะครับ เพราะว่าเขาถึงจุดสูงสุดในการทำกำไรแล้วนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ KTB นะครับ KTB นะครับดู KTB นะครับ KTB วันนี้นะครับบวกขึ้นไป 0.25 สตางค์อยู่ที่ 33 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไปตั้ง 20%นะครับสำหรับ KTB นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 14% 1 สัปดาห์ล่าสุดบวกไป 9%นะครับ PE อยู่ที่ 20 จุด PE อยู่ที่ 9.55 เท่านะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ 4.72%นะครับ มี EPS อยู่ 2.68 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.43 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ KTB นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ คือแต่ละตัวนี้ขึ้นมาสูงสุดแล้วก็ ถือว่าทำกำไรสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่นักทุน จะต้อง กลัวติดดอย เพราะนั้นท่านต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ โดยนะครับสูงสุดแนวต้านสูงสุดของเขานะครับ โดยดูจากตอนนี้ราคา 33 บาท 25 สตางค์นะครับ มีแนวต้านสูงสุดของเขาอยู่ที่ 35 บาทนะครับ เราบอกว่า 33.25 มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 35 บาทนะครับ ก็คือยังคงทำกำไรได้นะครับ แม้ว่า volume ออกนะครับ คือ volume เยอะ หมายความว่า volume ต้องระมัดระวังก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ก็ยังคง sideway ขึ้นไปชน overbought นะครับ ก็จะไปต่อไปที่ oversold นะครับ แต่เราจะดูต่อไปว่าเขาสามารถขึ้นไปต่อได้ หรือทำกำไรต่อไปได้หรือเปล่า ต้องไปดู time frame week นะครับ time frame week ก็บอกว่า ราคาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ถึงจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกเล็กน้อยนะครับ ที่จะต้องขึ้นไปต่อไปที่ 30 30 37 38 นะครับ สำหรับตัว KTB นะครับ ตัวนี้ท่านต้องระมัดระวังนะครับ จริงๆในการเคลื่อนที่ขึ้นไปของเขานะครับ ตัวนี้โอกาสเขายังคงทำกำไรต่อไปนะครับ ต้องรอดูจังหวะของ set นะครับ ถ้า set ขึ้นต่อตัวหา KTB ก็จะขึ้นต่อไปนะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ท่านทำก็คือต้องตั้ง cut loss ลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆ sideway ขึ้นไปทำกำไรต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเขาพุ่งขึ้นต่อเราก็ ปล่อยเขาขึ้นไป แล้วเราก็ตั้งไล่ค่าตั้งไล่ cut loss ออกมานะครับก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณานะครับในการที่จะทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้น ในหลายตัวที่เราเล่าให้ท่านฟัง แล้วท่านก็ต้องกลับไปดูนะครับ ก่อนหน้าว่าเราเล่ามายังไง และมันมีแนวโน้มอย่างไรในการทำกำไรกับทุกท่านนะครับ ดังนั้นอย่าเชื่อเราจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์ว่ามันเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่จะทำเงินต่อไปได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ฝากท่านพิจารณาด้วยนะครับยังไงก็กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม แล้วก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งในการสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่งเธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยให้จิตใจลง Take profit ตามแผน Risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน